คนที่ชนะไปก็คือจูเนียร์แฟร์เท็กซ์นั่นเองครับตรงนี้ครับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ อ้าวกำปั้นขวา
เพชรทักษิณวันนี้เจอคมเพชรนี่ คือต้องขยับเดินนะครับ ถือว่าในเหนียวมากๆคนหนึ่ง
เตะขาครับ โอ้ยศอกขวาครับแหม
ดูฮะแต่สู้ดีจริงๆครับเพชรทักษิณแข้งกับหมัดแข้งกับหมัดครับเอาละ
โอ้ยบวกกันครับ ดักศอกครับแทงเข่าขวาครับคมเพชร
แข้งขวาครับตัดลำตัว ศอกศอกกับศอกศอก เพชรทักษิณลุยต่อครับปั้นขวาโอ้โห
บวกศอกครับแลกศอกกันครับศอกขวาของเพชรทักษิณ
นี่ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับเพชรทักษิณคนนี้ แต่ว่าคมเพชรยังแบบยัดแล้วก็ต่อยเปี้ยงครับแบบนี้ยัดเข่าไปอีกทีหนึ่งยัดอีกทีทำเลือดออกแล้วคนครับ
พอหนุ่ยไดโนชมปุ๊บโดนกับต้องถอยเลยครับเอากำปั้นขวาศอกขวาไปอีกทีนึงเอาแลกหมัดกันครับดักต่อยขวาเอาไว้ครับแลกศอกถ้าเกิดแลกกันแบบ
ยกสุดท้ายครับนี่ฮะหมดยกสุดท้าย พักกันสักครู่